สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องตันหยงFAMIRY ค่ะ เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเราต้องแวะกินข้าวกันก่อน เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหาะค่ะ
ดาว
ค่ะ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวศรีราชากันค่ะ กำลังเดินทางไป ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่โซนยีราฟนะคะ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วงโควิด -19 ทางสวนสัตว์จะยังไม่ให้นักท่องเที่ยวนำอาหารให้สัตว์นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
ตรงนี
ของสัตว์ที่อยู่ตรงนี้นะคะ
้ ตรงนี้กวาง ครับ ค่ะ
เราจะดำเนินการดูสัตว์ด้วย
จะเลย
วิถี New Normal ของทางที่สวนสัตว์จัดไว้ให้นะคะ
หาได้อยู่มันน้ำไม่
โอ้
ดูมดเดียวน้ำ
ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้ ใช่แม่มะลิไหม อันนี้เป็นแม่มะลินะคะ ฮิปโปชื่อดัง ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลย เดี๋ยวเราไปกันต่อข้างหน้าเลยนะคะ มีลิงด้วยนะ นู่นลิง เขาห้ามให้อาหารลิงนะคะที่นี่ ค่ะ ตอนนี้ก็พามาอยู่ตรงโซนแรดแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นซูดี้ เพศผู้ อันนี้เป็นขนุน เพศเมีย น้องหยงไปล้างมือป่ะลูกป่ะ ระวัง ตอนนี้เรามานั่งพักเหนื่อยกันตรงโซนฟลามิงโก้นะคะ ร่มมากๆ เขาจัด ทางสวนสัตว์ได้จัดร่มจัดที่นั่งไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อมานั่งชมฟลามิงโก้ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปดูช้างกันนะคะ ให้ดูบรรยากาศรอบๆ ไปดูช้าง ไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้พามาอยู่ตรงช้างแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่ได้ให้อาหารช้างนะคะ และก็ยังไม่มีโชว์ช้างด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวที่มาก็ ชมช้างอย่างเดียวนะคะ ไม่มีให้อาหารและไม่มีโชว์นะคะ ช่วงนี้ ค่ะ หลังจากที่ชมอะไรกันมามากมายแล้วก็ต้องล้างมือนะคะ เพราะมือเราไปสัมผัสอะไรมาก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ต้องล้างมือทำความสะอาดให้เยอะๆนะคะ หมั่นล้างมือทาเจลบ่อยๆ วันนี้เราก็เที่ยวกันมาพอสมควรแล้วนะคะ ได้เห็นสัตว์มากมาย แล้วก็เหนื่อยกันมากแล้ว ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ